เครื่องดื่ม ถือเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ น้ำเปล่าค่ะ น้ำโค้กค่ะ แตงโมปั่นค่ะ เรียมพูด ขอบคุณค่ะ เพื่อน A พูด ขอบคุณค่ะ เพื่อน B พูด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้นะคะ เรียมจะพาทุกๆคนไปกินข้าวที่ร้านอาหารค่ะ วันนี้เรียมไม่ได้ไปกินข้าวคนเดียวนะคะ เรียมไปกินข้าวที่ร้านอาหารกับเพื่อนๆ เรียม1คนแล้วก็เพื่อนอีก2คนนะคะ จะไปกินข้าวที่ร้านอาหาร ไป3คน โอเค เรียมกับเพื่อนๆเดินไปร้านอาหาร แล้วก็เข้าไปนั่งเก้าอี้ พนักงานเสิร์ฟถือเมนูมาให้ เรียมรับเมนู เรียมดู คิดคิดจะกินอะไรดีนะ คิดคิดดูเมนู พนักงานเสิร์ฟมีปากกา มีกระดาษ พนักงานเสิร์ฟถาม จะรับอะไรดีคะ เรียมตอบ เรียมเอาต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง 1เพื่อนๆของเรียมสั่งอาหาร A สั่ง เอาผัดไทย1จาน ผัดไทย เอาผัดไทย1จาน เพื่อน B สั่งอาหาร เอาราดหน้า ราดหน้า เอาราดหน้า1จาน พนักงานเสิร์ฟ จด จด ต้มยำกุ้ง1ถ้วย ผัดไทย1จาน ราดหน้า1จาน งานเสิร์ฟถาม รับอะไรอีกไหมคะ รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ เรียมบอก น้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าค่ะ เพื่อน A บอก น้ำอัดลม น้ำโค้ก เพื่อน A พูด เอาน้ำโค้ก1แก้วค่ะ เพื่อน B สั่งเครื่องดื่ม แตงโมปั่น เอาแตงโมปั่น1แก้วค่ะ พนักงานเสิร์ฟ ขออนุญาตทวนรายการอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีต้มยำกุ้ง1ถ้วย ผัดไทย1จาน ราดหน้า1จาน น้ำเปล่า1ขวด น้ำโค้ก1แก้ว และแตงโมปั่น1แก้ว ถูกไหมคะ เรียมและเพื่อนๆพูด ถูกค่ะ พนักงานเสิร์ฟก็เดินเดินออกไป เรียมและเพื่อนๆก็นั่งรอ รอ ประมาณ 5 นาที พนักงานเสิร์ฟถือเครื่องดื่ม ถือเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ น้ำเปล่าค่ะ น้ำโค้กค่ะ แตงโมปั่นค่ะ เรียมพูด ขอบคุณค่ะ เพื่อน A พูด ขอบคุณค่ะ เพื่อน B พูด ขอบคุณค่ะ ประมาณ 5 นาที พนักงานเสิร์ฟก็เอาอาหารมาเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟหยิบถ้วย และพูด ต้มยำกุ้งค่ะ ผัดไทยค่ะ ราดหน้าค่ะ เรียมและเพื่อนๆพูด ขอบคุณค่ะ พนักงานเสิร์ฟก็เดินเดินเดินออกไป เรียมกินข้าว เรียมกินต้มยำกุ้ง เพื่อน A กินผัดไทย เพื่อน B กินราดหน้า เรียมดื่มน้ำเปล่า เพื่อน A ดื่มโค้ก เพื่อน B ดื่มแตงโมปั่น เราสามคนอิ่มมากๆ เรียมถามเพื่อน A เอาอะไรอีกไหม กินอีกไหม เรียมถามเพื่อน B เอาอะไรอีกไหม เอาราดหน้าอีกหนึ่งจานไหม เพื่อน B บอก ไม่ อิ่มมากๆ กินไม่ได้แล้ว ตอนนี้ อิ่มมากๆ พอ พอ ไม่สั่ง เรียมก็นั่งคุย คุยกับเพื่อน คุย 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 คุยเสร็จ เราก็คิด อยากจ่ายเงิน เรียมก็ยกมือขึ้น ยกมือ แล้วก็พูด น้องคะ พี่คะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ แล้วก็บอก คิดเงินค่ะ ยกมือ ขอโทษนะคะ คิดเงินค่ะ แล้วพนักงานเสิร์ฟก็เดินเดินเดินเข้ามา พนักงานเสิร์ฟเอาบิลให้ เรียมดู อ๋อ ต้มยำกุ้ง ผัดไทย ราดหน้า น้ำเปล่า น้ำโค้ก แตงโมปั่น ถูก ทั้งหมด 350 บาท เพื่อน A กับเพื่อน B บอกว่า หารกัน หารกัน 3 คน หาร 3 350 หาร 3 คิด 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 คนละเท่าไหร่ 113 บาท ใช่ไหมคะ 113 บาท ใช่ไหมคะ เพื่อน A บอกว่า คิด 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 ไม่รู้ เพื่อน A หยิบโทรศัพท์ เพื่อน A เปิดเครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลข 350 หาร 3 เท่ากับ 116 บาท 116.66 คิดว่า ประมาณ 117 บาท 350 หาร 3 ต้องจ่ายเงินคนละ 117 บาท เรียมบอกพนักงานเสิร์ฟ ขอสแกนจ่ายนะคะ สแกนจ่าย พนักงานเสิร์ฟบอกได้ค่ะ เตรียมสแกนจ่าย 350 บาท A กับ B จ่ายเงินสดให้เรียม คนละ 117 บาท เงินสด A และ B เพื่อนของเรียม จ่ายเงินสดให้เรียม คนละ 117 บาท เพื่อน A เพื่อน B ไม่สแกน เพื่อน A เพื่อน B จ่ายเงินสด เย้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วมาเจอกับเรียมได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย